โอ้อายุยังสิบหกปี ตอนนั้นเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปที่ฟิลิปปินส์ แล้วก็ขากลับเด็กที่ไปฟิลิปปินส์ไทยลาวมาเลเซียสิงคโปร์ก็ไปลำเดียวกัน มีเด็ก สองคนที่ไปบวชที่นครสวรรค์บวชเณร ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังและอธิบายเรื่องอริยสัจสี่
อา
ก็เกิดสนใจตอนนั้น
อ๋อ
แล้วก็ภายหลังก็มีความคิดอยากจะมาเมืองไทยอยากจะฝึกภาวนาก็เคยมีอาจารย์สอนภาวนาไปที่มหาวิทยาลัย ก็เห็นว่ามันเป็นวิชาที่ดีที่จะฝึกจิตใจของเราให้มีความสุข
อืม
ก็เลยคิดขึ้นมาก็ ไปไปสมัครที่จะได้ทุนที่จะสอนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้ ไปสอนที่นั่นสองปี ในระหว่างนั้นก็พยายามแสวงหาครูบาอาจารย์
อืม
ก็ลงเอยไปพบท่านพ่อเฟื่องที่วัดธรรมสถิตจังหวัดระยอง
ค่ะ
ก็ศรัทธาในองค์ท่าน ภายหลังก็มามาบวชก็อยู่กับท่านอยู่กับท่านทั้งสิบพรรษา
อืม
ก็บวชตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า